สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับ EP นี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวัน เช้าวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ที่ 5 เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับน่าจะเป็นวันหยุดชดเชยนะครับของ หลายท่านนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับสำหรับทางร้านนะครับ เปิดให้บริการให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ทุกๆวันนะครับ EP นี้ผมมีในส่วนของMy NPE นะครับเป็น Power Mix นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น GT 850นะครับก็จะเป็นรุ่นเล็กกว่าตัวที่ผมได้รีวิวไปวัน2วันที่แล้วนะครับหยุดไป2วันครับสำหรับวันนี้กลับมาแล้วนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับก็จะมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกอัปเดตสินค้าให้เพื่อนๆสมาชิกทางเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับได้รับชมกันครับทุกๆวันทุกๆเช้านะครับตัวแรกจะเป็นในส่วนของ My นะครับตัวนี้เป็น My NPE GT 850นะครับเป็นตัวเล็กกว่าตัวที่ผมได้รีวิวไปเมื่อก่อนนะครับตัวนั้นจะตัวใหญ่กว่านะครับวัตต์กำลังวัตต์จะสูงกว่านะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ power mix นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับรุ่น GT 850นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น power mix เป็นแบรนด์ของ My NPE นะครับที่ พี่สมาชิกนะครับชาววงการเครื่องเสียงของเราใช้กันเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับตัว main นะครับนะครับผมเป็นแบบ slide fader นะครับมี EQ ให้มาถึง2 band นะครับ2ก้านนะครับตัวนี้2ก้านนะครับ EQ ฝั่งนี้นะครับ จะมีในส่วนของ ย่าน High นะครับก็จะเป็นตัว Mid High นะครับ Low นะครับ Mid Low แล้วก็ Low นะครับตัวนี้มี aux ให้1 aux นะครับปุ่ม pan ครบนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับเอาไว้ขับ15นิ้วข้างละ2ได้นะครับตัวนี้12นิ้วข้างละ2ได้สบายๆนะครับ สำหรับงานมินิเล็กๆนะครับงานด่วนๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยแน่นอนนะครับสำหรับตัว My NPE GT 850นะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับราคาอยู่ที่ 6,300 บาทนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,000 กับอีก300 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ตู้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นตู้ ในส่วนของตู้ BV 18 นิ้วนะครับเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัว18 นิ้ว BV แบรนด์ร้านนะครับ PN Audio นะครับผมแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะติดจองแล้วเมื่อวานนะครับตัวนี้ทาง ลูกค้านัดรับวัน2วันนะครับFA First Amp Pro นะครับติดจองแล้วนะครับในส่วนของตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นสูตร BB ของแบรนด์ร้านนะครับขนาดกว้าง 57 นะครับ57 สูง 80 ลึก 80 นะครับใบละ 2,600 บาทนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ 2,600 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับผมแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบก็จะมีเยอะหน่อยนะครับเทอร์โบก็ขนาด 57 80 80 เหมือนกันนะครับผมตัวนี้สำหรับสูตรเทอร์โบนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับใครที่ยังมองหาเทอร์โบตะแกรงฉีกนะครับหูจับจะเป็นซ้อไม้นะครับตัวนี้หูจับจะเป็นซ้อไม้นะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับมาตรฐานแน่นอนนะครับสำหรับแบรนด์ NP แบรนด์ PN นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ PN นะครับผมฝากไว้ด้วยละกันใบละ 2,600 บาทเหมือนกันนะครับตู้เปล่านะครับถ้ารวม Speakon หลังก็บวกอีก100 บาทเป็น 2,700 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ปากใส่แรมจรวดนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับเป็น สินค้าสภาพใหม่นะครับตัวนี้ ลูกค้าซื้อไปได้ไม่ถึง เดือน2เดือนนะครับมาเอากลับมานะครับผมสำหรับท่านที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นตู้แบรนด์ของ MP Power นะครับแบรนด์ของ MP Power จะเป็นโซนนี้นะครับผมขนาดกว้าง 57 สูง 72 ลึก 80 นะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BB นะครับใครที่ยังมองหาชื่นชอบน้ำเสียงของ MP Power ทางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับตัวนี้ ด้านหลังจะเป็น เพจ Speakon หลังนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเพจ Speakon นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของมาทางนี้บ้างนะครับทางนี้ก็จะเป็น mix มือ2นะครับ mix มือ2จะเป็น Soundcraft นะครับSignature 12นะครับก็จะเป็นตัว Sound Base นะครับ Sound Base ก็ยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหา mix Sound Base ใช้งานปกตินะครับตัวนี้สไลด์สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับสำหรับ Sound Base นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับผมในส่วนของ power amp ที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัว Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech MX 300 Mark II นะครับตัวนี้ขับเสียงกลางนะครับใช้ขับแหลมขับเสียงกลางนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ 3,000 บาทครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับราคาถูกๆนะครับผม ในส่วนของสินค้ามือสองเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ อีก ตู้ไพศาลนะครับไพศาลละเอียดเข้ามา2ใบนะครับแผ่นดินไหวนะครับผมในส่วนนี้ก็เป็น rack นะครับผม rack Modify นะครับ 1,500 บาทนะครับ rack เป็นลาย Kevlar นะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับเอาไว้ใส่ชุดเครื่องปรุงนะครับผมตัวนี้ 1,500 บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับ rack compact นะครับผมใส่ power amp นะครับผมไม่แน่ใจว่าลึกเท่าไหร่นะจะลึก17นะครับ19นะครับตัวนี้19ไม่รวมฝานะครับ19นิ้วไม่รวมฝา rack ใส่ power amp วาเทคนะครับตัวนี้ใส่วาเทคตัวนี้ 2,500 บาทนะครับตัวนี้อยู่ที่ 3,000 นะครับขออนุญาตแจ้งนะครับอยู่ที่ 3,000 เครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟที่ใครที่ยังมองหาเครื่องปั่นไฟตัวนี้จะเป็น 5.5 กิโลนะครับ 5.5 กิโลอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับผมขายตามสภาพนะครับแต่น่าจะใช้งานปกตินะครับตัวนี้น่าจะใช้งานปกตินะครับ กำลังวัตต์ก็ประมาณนี้นะครับมีเข้ามา2ตัว ตัวแดงน่าจะขายแล้วนะครับน่าจะติดจองนะครับตัวสีแดงนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับสีแดงตัวนี้ติดจองเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจตัวไหนก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับแล้วก็ 087-421-7464 ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้แล้วกันนะครับ EP นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ EP ถัดไปนะครับเดี๋ยวจะพาชม ตู้มือสองนะครับสูตรแผ่นดินไหวครับ EP นี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้แจ้งไปนะครับว่าจะพามาชมนะครับเป็น ตู้ 18 นิ้วสูตรแผ่นดินไหวนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ PS Audio 101นะครับหรือว่าไพศาลนั่นเองนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ขอบเหล็กหูจับซอกไม้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับใครที่ยังมองหา ตู้ แผ่นดินไหวครับตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานเลยสวยงามมากนะครับตัวนี้ใหม่ๆเลยนะครับ ใบละ 1,950 บาทครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ 1,950 บาทต่อใบราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับราคานี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับเข้ามา2ใบนะครับตอนนี้เข้ามา2ใบสวยๆนะครับผมดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังสวยมากนะครับ ด้านหลังจะเป็นเพสเปคอนนะครับผมตัวนี้สับสีระเบิดใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับตะแกรงปั๊มเลยนะครับผม แกงปั๊มโรงงานใบละ 1,950 บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของแผ่นดินไหว10 21 นิ้วนะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับ 1,950 บาทเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว 18 นิ้วนะครับตัวนี้แผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับคนละสูตรนะครับตัวนี้จะเป็นตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้ใบละ 1,400 บาทนะครับตัวนี้จะไม่มีหูจับนะครับผมจะไม่มีหูจับครับขายตามสภาพไปนะครับใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้ครับ แล้วก็จะเป็นตัวหน้าผ้านะครับหน้าผ้าตัวนี้จะเป็นในส่วนของ B พันนะครับ ไม้จะเป็นไม้ particle นะครับตัวนี้ไม้ particle นะครับแต่สภาพไม้สวยงามนะครับผมสภาพไม้สวยงามมากนะครับใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้ตอนนี้ใบละ500 บาทนะครับ18 นิ้ว หน้าผ้านะครับใบละ500 บาทนะครับตัวนี้ เป็น18 นิ้วนะครับ สูตร B พันนะครับ B 1000นะครับผมตัวนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่เป็นแจ็คดำแดงนะครับผมเป็นแจ็คดำแดงนะครับไม้อัด particle นะครับแจ้งก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ใบละ500 บาทนะครับ ฝากไปด้วยกันนะครับสำหรับ EP นี้คลิปสั้นๆนะครับผมใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ